ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแกล้งแฟนแล้วก็ทีมงานผมนะครับผมด้วยการโกงนะครับผมนะโกงในการแข่งสร้างนี้ทุกคนนะก็คือผมจะสร้างสิ่งที่เว่อร์ๆนะครับสิ่งที่แบบไม่คิดว่าจะสร้างได้ใน Minecraft เองนะครับทุกคนนะก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ดูกันเลยนะครับผมไปกันโอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับช่องฟรีโต๊ดกันเหมือนเดิมนะครับผมเย้ตบมือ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 
เย้
เย้
แปะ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 
โอ้
เฮ้ยใครมันกระโดด
คือ
โลก
ตบวะ
คือตอนนี้คือพี่กอดอกอยู่อะทุกคนก็ในวันนี้นะครับทุกคนคือเราจะพาทีมงานของเรานะครับมาแข่งสร้างกันเลยก็จะมีโจทย์ให้นะครับแต่แล้วก็มีเวลาในการแข่งสร้างคือสิบนาทีนั่นเองคือใครแบบว่าคือผมจะให้คนดูโหวตนะครับว่าใครเป็นคนที่สร้างสวยที่สุดนะครับทุกคนใครที่สร้างสวยที่สุดก็เลยก็ก็คือรับไปเลยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาททุกคน
โอ้
โอ
ต้องพี่หวานแล้
โอ
้
วป้ะต้องพี่หวานแล้วป้ะต้องพี่หวานแล้วป้ะ
้ ก็คือทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าใครสร้างสวยที่สุดนะครับแฮ่ๆถ้างั้นเรามาสุ่มโจทย์แรกเลยดีกว่า
อืม โอเค
เกิดอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหนอะไรอะ อ๋อกดเลยอ๋อโจทย์แรกคืออะแฮมอะแฮมอะแฮม
ไม่ใช่มัน
อ๋อโอเคอะไร
โจทย์แรกนะครับโจทย์แรกก็คือ
ก็คือตัวอะไร คือ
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 หิมะ
ฮะ
อะ
ฮะ
หิมะคืออะไรหิมะหิมะเฉยๆนะ
หิมะ
ใช่ก็คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับหิมะนะครับจับเวลาห้านาทีทุกคนรีบสร้างแล้วครับผมไปกัน
อ๋อ
เออเออช่องไหนวะเนี่ย
เออเออช่องช่องนี้แล้วกันโอ้โหอะไรดีวะเนี่ย
เดี๋ยวกับผมจะทำการปิด monster นะครับผมเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกต่อทุกคนนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็
โอเคครับทุกคนได้เวลาของเราแล้ว
อะไรวะใช้ได้ปะวะ
ผมก็ใช้วิชา
ไม่ได้แน่เลย
ของผมเลยแล้วกันนะครับ
นี่ต้องแบบนี้
เออวิชาของ
นี่นะครับเราจะใช้
ยอด
ผมวิชาของผม
เป็นนี่บล็อก
เอ้ยเปิดเลขของบล็อก
เอ่อปึ๊บ
สโน
ชื่ออะไรนะเอ้ยกดอะไรนะ
เอฟ สาม H F สาม H
นี่นี่
F สาม H อะ
เออเอสึ
นี่ทุกคนป๊บ
จึ๊บ
ตาย
เงี้เห็นแล้ว
อ้อเสร็จแล้ว <laughs> สวยปะผมว่าผมชนะแน่เลยทุกคน
จะได้ปะวะ ปึ๊บ
ผมว่าต้องเป็นของฉัน
อย่าต้องเป็นของฉันแล้วไหม
เงินรางวัลต้องเป็นของฉัน
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้
ไม่มีทางซะหรอกเออ
โว้วโว้
ศูนย์ศูนย์ปึ๊บ
ช้างหมุนช้างหมุน
แล้วการไม่พูดอะไรเลยอ่ะแอบซุ่มมีของดีหรือเปล่า
พอดีว่ากำลังสร้างผลงานศิลปะอยู่อะหวานไม่กล้าไม่ไม่มีเวลาว่างมาพูดอะ
แหวะ โอ้ยเขาหาว่าเราแพร่มเยอะทุกคนดูดิ
เจ็ด เอาว่ะ
เออพูดพูดมากอะครับผม
เราต้องปล่อยเขาแล้วไหม
โอเคทุกคนปาเงียบ
อะไรวะเนี่ย
โอเคครับเงียบครับห้าที
ห้านาทีจัดไป
เออบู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 
อืม
ตอนนี้เราก็ตกแต่งนะครับทุกคนว่าเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ
เออ
ฮะ
อุ้ยเร็วไป
ฮะ
เร็วเกินเร็วเกินไม่ไหว
เออ
ห้ามดูผลงานคนอื่นนะครับทุกคนใครดูก็คือหักคะแนนนะครับ
อะไรวะ
มีแต่ตัวเองหรือเปล่าจะบินมาดูของคนอื่น
ไม่ไม่ครับผมผมไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เออ
ไม่น่าเหลือ
มีพิรุธนะเนี่ยมีพิรุธนะ
ใครใครมันจะเหมือนคุณครับผม
เออ
จริงอะฮะ
ใครมันจะเหมือนคุณครับคุณน้ำหวานผมกำลังตั้งใจสร้างสิ่งที่ผมชอบอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่แล้วขออีกที อะไรสิ่งที่ชอบอะไร
เฮ้ยเอาว่ะ
อ๋อ
วะเออไหนวะของเฮ้ยเฮ้ยใครวะมันโอ้โมโหเกิน
อืม
แล้วก็ตรงนี้
เสียงเมาส์สุดเอพิก
นี่
ปึ๊บเออ ได้ปะวะ
ต้องจำแล้วแบบนี้
ก็ได้อยู่เลยมั้งเฮ้ยงงว่ะเอ้ยสร้างของตัวเองแต่งงแล้วตอนเนี้ย
อะไรครับอะไรคุณน้ำหวาน
งงค่ะงงของตัวเองค่ะสร้างไปแล้วก็งงไป
ผมแบบแอบต้องคนไปดูดีกว่าทุกคน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าการบอกว่าเสร็จง่ายขนาดนั้นก็แปลว่าการจะต้องใช้อะไรที่พิเรนพิเรนอย่างเช่นวางแบบหิมะแค่อันเดียวแน่ๆเลย
นี่ของใครอ่ะ นี่ของไมเนอร์ครับทุกคน ผมไมเนอร์
แล้วก็ตกแต่งรอบ
นะมันจะง่ายเกินไป
อืมเป็นไปได้
ๆผมถูกพูดถูกไหมครับคุณฟีตูด
อะอะไรนะครับผม
โอ้เนี่ยเนี่ยมีพิรุธอ่ะมีพิรุธใช่แน่ๆเลย
ง่ายไปง่ายไปไม่น่าใช่
อะไรอะไรหวานคือผมกำลังสร้างผลงานศิลปะผมอยู่คุณมันเป็นอะไรของผมเนี่ย
ใช่แน่ๆเลยใช่แน่ๆเลยเนี่ยใช่แน่
เฮ้ยผมโดนเป็นบ้านเอสกิโมม Monkey ว่ะทุกคน
อุ้ยทุกคนระวังบล็อกผิดว่ะเราต้องทุบนี้ออกชึบชึบชึบชึ
หวานพูดมากอะผมจะกูจะแกล้งหวานดีไหม
บนี่ผ่านมาตั้งหลายนาทีแล้วแต่เรายังเพิ่งได้โครงเอง
นี่
แกล้งหวานดีกว่าพูด
แล้วก็
เราก็จะเสร็จแล้วนะฮะทุกคน
มากพูดมาก แต่เวลาแกล้ง <laughs>
เร็วเวอร์ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้โอ้โหปึ๊บต้องมุมนี้
โอเค
เขาจะขิงเราเกินไปละ
แน่เลย
อันนี้
เจ๋ง
ก็คนมันโหดอะครับน้อง
ก็อยากขิงกลับนะแต่ว่าโครงร่างยังไม่ได้เลย
อ้าว
<laughs> ปึ๊บปึ๊บ
ๆก็คนมันโหดอะครับน้อง
ปึ๊บ ต้องอันนี้แล้วก็ตรงนี้แน่เลย
เอาเป็นระเบิดอะไรดีทุกคนระเบิดเลย
นี่ใส่อันนี้ไปด้วย
นี่
เอาแบบเอาแบบ
แล้วเราก็ค่อยมาเติมแต่งเอาเฮ้ยอยากบินไปดูจังเลย
น้อยๆอ่ะทุกคน reverse reverse อันนี้
ใจเย็นๆนะ
บินไปดูได้ไหมนะ
คืออะไร ต้องลองนะต้องลอง
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามบินไปดูขี้โกงขี้โกง
งั้นเดินไปดูแทนแล้วกัน
ไม่ได้
อ้าว
มันเหมือนกัน อุ้ย
โอ้ยใครเล่นระเบิด
ฮะ ใครอ้าวใครทำอ้าวใครทำอะไรเนี่ย โอ้โห
ใครเล่นระเบิด
อะไรเนี่ยเมื่อกี้ยังสวยๆอยู่เลยทำไมตอนนี้กลายเป็นบล็อกดินแทนแล้วเนี่ยอุ้ยระเบิดด้วย
เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับหวานเป็นไรเนี่ยครับ
หนึ่งนาทีบ้าอะไรล่ะยังไม่เสร็จเลย
เอาเอาเอา
หนึ่งนาทีทุกคนหนึ่งนาที
เมื่อกี้
จะหมดเวลา
เฮ้ยหนึ่งนาที
อยู่ดีๆ
แล้วอ่ะ
เหรอ
ก็มีเมื่อกี้อยู่ดีๆก็มีระเบิดอะอะไรวะ
ใช่เหรอเล่นเล่นเล่นเองหรือเปล่าเล่นระเบิดเองหรือเปล่า
เออพี่เล่นเองหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ย
อยู่ดีจะก็กลายเป็นคนผิดทุกคนช่วยด้วย
เหลือเวลาหนึ่งวิครับผม
ไม่ได้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วขอเพิ่มเวลาสักสองนาทีค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับผมเหลือสามสิบแล้วครับ
สองนาทีละ
ไม่เสร็จเลย
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วรีบรีบรีบเร็ว
สิบนาทีจริงไหมเนี่ย
รีบสุดๆแล้วเนี่ยเออไหนวะอันนี้เปล่าวะ
อ้าวพี่พูดสิบนาทีเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ห้านาที
ใช่
สิบนาทีตอนแรกอ่ะ
อ่ะ สิบนาที
โอเคครับเปลี่ยนกฎหมายเป็นห้านาทีนะครับผมโอเคเหลือเวลาอีก
ใช่เหรอ
เออ
สิบเก้าแปดเจ็ด
ไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว
หกห้าสี่
นี่เนี่ย
เอ๊ะจะหมดเวลาแล้ว
สามสองหนึ่ง
เออ เงย
ทุกคนบินมาอยู่ด้านบนสุดครับผม
โอ้ยยังไม่เสร็จเลย
โอ้หมดเวลาแล้วอ่ะ
ขอเติมแต่งเอ๊ะยังไม่เสร็จเลยมาแล้ว
แคมแน่นอน
มานี่ทุกคนเรามาดูอันแรกดีกว่าทุกคนก็คือตัวนี้นะครับผมนี่อันนี้สวยมาก
ทุกคนอย่าบูลลี่ เอ๊ะยังไม่เสร็จเล
ทุกคนเห็นไหมนี่คือของใครครับเนี่ยทุกคน
ย
โอ้
ถึงผม
ใครกัด
อะไร
เถอะ
หัวเนี่ย
เนี่ย
ถึงผมเถอะ
ของพี่หวานนะครับเห็นไหมทุกคนก็เป็นแบบว่าเป็น
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ snowman
เป็นหิมมนุษย์หิมะหน้าโง่นะครับผมเป็นหิมะหน้า
เฮ้ยผมเป็ดเลยทุกคน
ทำไมต้องบอกว่ามากไม่ใช
โง่
ดูด้านข้างเหมือ่นเป็ดเลยเนี่ยดูด้านข้างเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมเหมือน
ทำไมต้อง
เออเป็ด
เป็ดเลย
บูลลี่น้องอ่ะ
กับกับ
เป็ด
ผมขอให้คะแนนนะครับหนึ่ง
ทำไมต้องบูลลี่น้องอ่ะ
บวกสองบวกสาม
หนึ่งบวกสองบวกสามทำไมไม่พูดไปเลย
มาแล้วมาดูอันต่อไปดีกว่าครับทุกคน
นี่ฮะ
เฮ้ยเติมแต่งเติมแต่งชื่อ
บ้านเอสกิโมครับบ้านเอสกิโม
อันนี้เป็นเอสกิโม monkey ทุกคน
ไหนสิ
เอสกิโม What is X
เออ
โอ้ยบ้านไม่มีการตกแต่งอะไรเลยอ่ะทุกคน
อ๋อแปลว่าไม่แค่ของเราสินะที่แบบว่าปูพื้นเป็นหิมะอย่างเดียวอะ
เฮ้ยนี่เอสกิโม
รู้สึกว่าหวานจะผมรู้สึกผมรู้สึกว่าหวานจะชนะนะครับผมให้หวานแล้วกันนี่ของใครเนี่ย
ไม่มีความใส่ใจ เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าฮ่าฮ่า
โอ้ยนี่ของ
อุ้ยอัน
ของผมเอง
ไมเนอร์คุงอันนี้คือมันมันไม่เหมือนตุ๊กตาหิมะนะครับมันเหมือนแบบว่าลูกระเบิดอ่ะเหมือนลูกระเบิดอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือนไมเนอร์ไม่เหมือนให้ศูนย์คะแนน
ใครอะของไมเนอร์ สร้างโคตรเร็วอะ ลูกระเบิด ไม่เหมือนตรงไหนวะเนี่ย
อ้าว
แล้วอันนี้ล่ะ
นี่มันดูของคนหล่อก่อน
เฉยเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโคตรสวย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
มาดูด้านหลังด้วยอ่ะดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังอ่ะมีบ้านด้วย
เออไม่น่าเป็นไปได้
ด้านหลังมีบ้านด้วยมาดูก่อน
เอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเวลาสิบนาทีเองบ้าแล้วไม่ใช่ละ
เฮ้ยแต่
ไม่ใช่
คนอ่ะ
สวยสวย
แล้ว
มันมีการ create เว้ย
ไม่ใช่ละการแบบแค่แค่เติมแต่งบ้านเฉยๆก็กินเวลาไปนานแล้วอะ
ก็ทุกน้องๆก็สามารถโหวตได้นะครับว่าใครสร้าง snowman สวยที่สุดนะครับ
เฮ้ยเขาแอบใช้มาโครหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมสร้าง
โอ้โหทุกคน
เออ
เออ
ไวจัง
แอบใช้มาโครแน่เลย
ไปแอบลงแบบว่าบ้านมาหรือเปล่าเนี่ย
อย่ามามั่วได้ปะเนี่ยสร้างสุดฝีมือนะเว้ยบอกแล้วว่าที่เงียบใช้จินตนาการอยู่
ผีตีนแน่เลยแบบว่ากดกดกดเสร็จเลยอะไรเงี้ย
เออ
กด
เออ
โอเคครับทุกคนเรามาต่ออันต่อไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ที่พื้นที่ก่อนนะครับทุกคนโอเคทุกคน
เฮ้ยไม่ไม่น่าเลย
let's go อันต่อไปเลยดีกว่านะครับผม
ขออันดีๆเถิด
ไอ้นี่
อ้าว
อะไรอะ
อะไร
ไหน
รี
ได้เค
ไหนไหนไหน
เอฟซี ครับทุกคน เค เอฟ ซี
ฮะ
เค เอฟซี
ฮะ
ใช่
เค เอฟ ซี
มาเริ่มเลยโอเค
โอ้โหเอาเลยแล้วกัน
ยังไงวะ
เค เอฟซีนั่น
สร้างยังไงดีวะ
คิดไม่ออกเลยอันนี้
สิ เอ่อ เค เอฟ ซี มันขายอะไรก็สร้างนั่นแหละ
ก็
ผมว่า เค เอฟ ซี มันใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบออก
แล้วก็ อันนี้แล้วกัน
เค เอฟซีขายแฮมเบอร์เกอร์นะ
มาไกลๆแล้วกัน
เค เอฟ ซี
ออกมาไกลๆออกมา
ครับทุกคน
โอเคจัดไปเริ่มเลย
ไกลๆอ่ะเอ่อวิชามารวิชามารของ
ปึ๊บเราจะไม่ทำแบบสาม
นี่
ผม
มิติละเพราะว่าเราทำสามมิติแล้วมันแบบว่า
ปึ๊บ ปึ๊บอ่า
มันใช้เวลานานไปหน่อยอืม
อุ้ยนี่ไงมันมันไกลเกินว่ะทุกคนเราต้องเราต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่เราต้องรอประมาณตรง
นี่ทำง่ายๆเลย
ปึ๊บ
นี้ทุกคน
ปึ๊บ
นี่
ไหนได้ยัง
ศูนย์สองห้าหนึ่ง
โอ้ยตรงนี้ก็เกือบได้ทุกคนโอเคขยับเข้ามาอีก
เฮ้ยไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จะได้ดูแบบเนียนๆทุกคนเนียน
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไก่ผมอยู่เหมือน
ๆอ๋อ
ได้แล้ว
บอบบิโดเลย
อ้าว
โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวนะไอ้พื้นหิมะนี่มาจากอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอเคหายไปแล้ว
คือ
What the fuck
นี่
ไอ้น่าจะน้อยไปนะ
นี่
อ่ะหวังว่าจะได้แล้ว
ดูเหมือนจะมีคนที่จริงจังมากๆเลยนะฮะไม่พูดไม่พร่ำเพ้อไม่แพ้ไม่ไม่พูดอะไรเลย
โอเค ฉันกำลังสร้างศิลปผลงานศิลปะของฉันอยู่
พูดคำว่าสร้างนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลย
เหลือเวลาสองนาทีนะครับผมสองนาที
มาสองมาเสริงอะไรโกนยังไม่ได้จีดเลยนี่
ไวเกิน
สองนาทีครับผม
อ้าว
นี่มันก้อนอะไรกัน
ช่วยบอกผมทีว่านี่คือไก่
นี้แล้วกัน ใช่ช่วยบอกพี่ทีว่านี่คือไก่เหมือนกัน
ใครสร้าง เค เอฟ ซี นะครับไม่ใช่ไก่นะครับ
โอเคจะเขียนคำว่า เค เอฟ ซี แล้วกันอันนี้ด้วย
เฮ้ยผมเมื่อกี้ผมเหมือนเห็น
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เคเอฟซี
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะทุกคน
ความว่องไวนี้
เดี๋ยวผมจะโรยผมจะโรย
ปึ๊บ
เคเอฟซี
นุ้ยน่ารักเวอร์แต่นี่คืออะไรนี่
เวอร์ชัน Creeper นะครับผมใส่ไก่แล้วเพื่อความ
ปึ๊บ มันคืออะไรกันเนี่ย
เพื่อความเป็นเค เอฟ ซี มากยิ่งขึ้นเราต้องเสกไก่เลยนะครับ
มันคืออะไร
นี
ของผมอยู่
กันเนี่ย
่
เหมือนขี้เลยพี่
นี่ตรงโจทย์ตรงโจทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหลือเวลาหนึ่งนาทีทุกคน
อุ้ยอย่าพูดดิ
นับเวลามั่วๆนับเวลามั่วๆห้าสิบวิครับ
ทำไมเวลามันชอบจะเร็วเวลาที่เรายังไม่ อย่าอะไรกันเนี่ย
เออเสร็จแล้วฮะนั้น
อ่าทุกคนเดี๋ยวผมจะไม่เดี๋ยวผมจะออกกฎหมายแล้วกันนะครับคือให้ทุกคนถ้าสร้างได้ตามสบายเลยมีเวลาเท่าไหร่เอางี้แล้วกันเออเดี๋ยวผมจะนั่งรอนะครับผมเพราะว่าผมเสร็จแล้วไงเอออยากให้
อ๋อ โอ้
ฮะ
ทุกคนแบบ
ไป
ๆครับ
อยากให้ทุกคนแบบงัดฝีมือมาให้หมดเลยไงว่าแบบเออตัวเองไม่ใช่เราเขียนทีนะเนี่ย
โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ตามเมื่อกี้ตานี้แบบลวกลวกลวกไปหมดแล้ว
มามาสร้างต่อครับผม
ใช่
ปึ๊บปึ๊บ
เนอะ
โอเคแง่สุดยอดมาก
แล้วก็อันนี้มา
น่ารัก
แล้วอะครับเสร็จแล้วอะครับ
เขียนแล้วครับ
โอเคมันได้เสร็จยัง
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะไรกันนี่
ใกล้แล้ว
โอเค
เฮ้
ปึ๊บ
เสร็จแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
โอเคโอเคมา
เอ
เรามารวมตัวกันที่เดิมครับทุกคน
อ
ตัวรวมตัววัยรุ่น
มาดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสร็จแล้วเฮ้ยอย่า
เฮ้ย
มา
มาแอบดูดิวะ
เรามาดูอันแรกเลยดีกว่านะครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับโอ้ยอันนี้คือใครสร้างคือโคตรเก่งอ่ะคือแบบมี
เฮ้ย
เฮ้ย
มี เค เอฟ ซี บนแบบด่านฟ้าทุกคนมาดูดิมี เค เอฟ ซี ได้บนด่านฟ้า
โอ้โหมีไก่มีไก่โคตร
เอ้ย ไก่เต็มไป
เฮ้ย
เห็นไหม
เยอะเลย
หมดเลย
มีไก่ เค เอฟ ซี ได้เห็นปะ
โอ้โห เค เอฟ ซี ด้วยอันนี้ของใครเนี่ย
แล้วก็คือสร้างร้าน เค เอฟ ซี เสร็จด้วยโอ้ยของคนหล่อเองอะหวาน
อ๋อแปลว่าไม่ใช่การแล้วงั้นอะ
เฮ้ย
ของของเขาเองเป็นไงสุด
ไม่น่า
เขาแอบใช้
ยอดป่ะร้านเค
ใช่
เอฟซี
มาโครเขาใช้มาโครแน่เลยแบบนี้
ไม่น่าใช่ละ เนี่ยเนี่ยไอ้ป้ายเนี่ยก็ใช้เวลานานแล้ว
อืม
อะไร
เขาใช้มาโครแน่เลย
คนมันมีคนมันมีฝีมืออ่ะ
ไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่ละ
โอเคเรามาต่อที่อันต่อไปดีกว่านะครับอันไปของใครเอ่ย
มาโครมาโคร
โอ้โหแล้วมี
ดูสิ
สวยเกินไป
ทุกอย่างเลยอะไรก็ไม่รู้
อะไรเนี่ยไก่ทอดไก่ทอดหาดใหญ่
เฮ้ยไก่ทอด
ไก่ทอด
เอ้ยอันนี้
เชื่อถือไม่ได้
เฮ้ย
มันเห็ดหรือ
นี่พี่
กูนึกว่าเห็ด
เปล่า
สวยเกินไป
เห็ดแน่เลย
ไม่ มันคือไก่นี่พี่มาดูตรงนี้
<laughs> ไหน
มาดูตรงนี้
ไหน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 ก็เออ
ไก่เออ
เออก็ก็ถูก
โอเค
ก็ถูก
เฮ้ยเอยู่ไหนเนี่ย
มันเหมือนต้นเห็ดเลยอ่ะ
อยู่ไหนกัน
แม่งตอนแรกนึกว่าขี้ตอนแรกอะดูใกล้ๆแล้วเหมือนเห็ดเหมือน
บูลลี่
ดูเหมือนขี้
เห็ดแล้วก็เหมือนน่องไก่
มันเหมือนไก่ที่มีตีนอ่ะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่กระดูกมันเป็นตีนของมันแล้วก็
เอ๊ะไกลว่ะไกลว่ะ
ขาเอ้ยคอยดูไหน
เออโอเคด้วยต่อไปดีกว่าครับ
ไง
นี่พูดตรง
อะ
โต
โจทย์นะครับตรงโจทย์
อะไรเนี่ย
เค เอฟ ซี
โอ้โห โอเคตรง
อะไร
เฮ้ย
โจทย์
ถามว่าผิดไหมก็ก็ไม่
ช้างหมุนช้างหมุน
ถือว่าตรง
ไอ้
นะก็ถูก
โจทย์นะครับ
ช้างหมุน
ช้าง
ช้างหมุน
ช้างหมุน
<laughs>
ช้างเต้นเต้นวอลเล่ให้ดูมาดูมุมนี้มุมนี้
อะไรเนี่ยเฟรนช์ฟรายนะครับเอ้ยแย่เฟรนช์ฟรายดูดบุหรี่
นี่ ใช่ ไม่ใช่อันนี้มันไก่
เฮ้ย
เนี่ยมีที่เกี่ยวบุหรี่เนี่ยเป็น
เฮ้ยเขาก๊อป
อันนี้มันซอสมะเขือเทศ
โอ้ย
คนก๊อปน่ะมีคนก๊อปเห็นไหมมีคนก๊อปเนี่ย
โอ้โหผมทำตั้งนานแล้วคุณ
มีคนก๊อปมีคนก๊อป
เออก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ทุกคนก็โหวตเอากันนะแล้วกันนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะทุกคน
เออ ก็ดูแล้วกันทุกคนของหวานอะใส่ใจเพราะมี
โอ้โห
ทุกคนก็รู้นะครับว่าใครเป็นผู้ชนะทุกคนโอเคไปเคลียร์พื้นที่โอเคครับทุกคนก็นะครับผมว่ามันนานแล้วเราว่าเรารูปนี้รูปสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมผมจะ
ซอสด้วย โอเค
จัดไป
ให้หวานเป็น
ครับ
จัดไป
คนกดนะครับหวานเอาหวานกดเลย
โอเคครับขอให้ได้ฮิปโปโปเตมัส
เปิดเลย ฮะ
อะไรอ่ะนี่เธอจะ
อ้าว
อะไร
มาแย่งหน้าที่ฉันหรือ
นี่คือเรือ
เรือเหรอที่
ฮะ
เรือเหรอโอเคจับเวลาห้าหมื่นนาทีเริ่ม
เรือ
โอเคน่าจะประมาณปีหน้าได้ได้เล่นอ่ะ
ฮะ
เรือเหรอ
ผมหลับรอนะ
โอ้
ผมจะสร้างเรือทุกคน
เรือ อ๋อโอเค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 
ผมจะสร้างเรือโนอาห์ทุกคนเรือโนอาห์
เอ่อ
ยังไงก็แชมป์รอบนี้บอกเลย
ปึ๊บ โอเค
น้องพี่แล้วไหม
สูงไปสูงไป
จริงนะครับระดับ builder ของฟรีตรูทต้องสร้างสวยอยู่แล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่
โคตร perfect
โอเคได้แล้วทุกคน
อ่า
นี่แล้วก็ก็เติมน้ำแล้วก็เติมน้ำ
อุ้ยเสียงเสือ มาจากไหนวะ
แต่การมันสร้างเหมือนแบบไม่อยากให้เราได้แบบได้ตังค์มาเลยสร้างเอาทีแบบ
ใช่ใช่
ก็ต้องสร้างแข่งกับเจ้าของเจ้าของไงเจ้าของ
เอาทีเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
โหด ว่างั้นก็คือโหดไง
ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะคะผมกำลังตกแต่งอยู่
เฮ้ยเอาจริงดิ
ผมก็กำลังตกแต่งเหมือนกันครับคุณน้ำหวาน
ใช่
ผมว่ามันต้องเป็นเรือ
บอกเลยว่าสุดฝีมือ
เรือลำจิ๋วจิ๋วกากๆแน่นอนเลย
ไม่ใช่แน่นอน
เราสร้างเสร็จไวขนาดนี้
ไม่ใช่แน่นอนบอกเลย
เคยได้ยินไหม Pirates of the Caribbean อะ Caribbean
ใครถามครับ
ไม่เคยอะครับ
มีคนมีคนอยากไปหาทุกคน
<laughs>
ต่อยเขาเลยต่อยเขาเลย
มีคนอยาก
ไอ้เดี๋ยวผมหักเงินเดือนนะดน
เออไม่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 
โดนบอกขอโทษครับบอส
ขอโทษขอบปวด
<laughs>
ใจเย็น
นั่งจิบชารอแล้วกัน
แหม
เฮ้ย
จิบจงจิบชา
เอาว่ะ
แต่เขาไม่ทำเหมือนแกหรอกที่แบบว่าไม่สุจริตอ่ะเออ
ไม่สุจริตอะไรผมทำอาชีพสุจริตครับผม
มาทุกคนเราจะนั่งดูกันนะฮะอุดูปลาน้อยพวกนี้แบ
เอาว่ะ
เหมือน
กว่ายสีช่างน่ารักอะไรเยี่ยงนี้
เหมือนตรงนี้มันจะแบบเหมือนเหมือนมันจะหายนะ
เฮ้ย
มันคิวไปละ
ทุกคนเราจะต้องต่อเติมใหม่นั่นเอง
ไม่น่าใช่
พี่มาค่ะ
เนี่ยคือมันแบบมันไม่ค่อย
โอ้โห
ค่ะ
ครบอ่ะไม่ครบสามสิบสอง
หลอนมาก
น้องรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันนะเจ้าคะแล้วทำไมปลามันต้องว่ายเป็นวงกลมด้วยไม่ได้ทุกคน
ปลามันเก่งมันโก้มันโกโชว์เก่า
จริงโคจิโกะโชฮิวอ่ะ
อะไรวะไม่รู้เรื่อง
ไม
นี่มีปลาปลากระเป๋าด้วยปลาปลากระเป๋า
่
ก็ได้ว่าเลิกเล่นเกมนั้นนานแล้ว
แล้วก็มีปลาหลากสี
ไม่ใช่แก
ล่ะฮะ
ปลาหลากสีในทะเลขาดไม่ได้นะครับปลาหมึกนะครับปลาหมึก
ฉันไม่ต้องการแกเซนิสึไปให้พ้น
เออเอาวะ
ยักษ์ไม่มีปลาหมึกยักษ์แล้วก็ใช้ปลาหมึกยักษ์เออของเราแทนนะครับ
เออ อุ้ยรู้แล้ว
นี่
นี่ปลาหมึกยักษ์ของเรา
รู้แล้ว
ทำขอบเรือนิดนึง
ทุกคนช่วยบอกผมทีว่านี่เรือหรือ
นี่ปลาหมึกยักษ์ของเรา
หรือซอสน้ำจิ้ม เรืออุ้ย
ซอสน้ำจิ้มแล้วหนึ่ง
แล้วก็เราต้องมี
ถ้วยถ้วยถ้วยใส่น้ำจิ้ม
เขาเรียกว่าเรือของเดวิดโจนเป็นแบ็คโล
ปลาวาฬเพชฌฆาต ตัวเดียวพอเพราะว่ามันเ
เรือที่ต่อสู้ของแบ็ค
เอ้ยไม่
กเรปลา
โล
ไม่ใช่อันนี้
เนี่ยมันเกเร
เอาแบบปกติดีกว่า
แบล็คโล
อ่าแล้วก็ต้องมีโลมาด้วยทุกคนโดฟิน
นี
อันไหนวะ
่
อ๋อนี่ normal
มีสองสายพันธุ์นะครับ
นี่
ทะเลนี้อุดมสมบูรณ์
ลงไปสิลงไปเลยลงไปลงไป
ไอลงไปครับ
ของจริง
ลงไปเฮ้ยอย่ายุ่ง
ไม่ลง
อ่า
ลงไป
ทุกคนมันเหมือน
ไอปลาหมึกลงไปจะตายนะ
อ่ะถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
โอเคมันฉันไม่ห้ามเธอแล้วถ้าเธออยากตาย
ไงดีวะให้มันลง ฮึบ
นี่
มีปูครับ
ทำไมล่ะ
อันนี้เป็นปูริมมะพร้าว
อ๋อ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 
ทำไมกัน
ปูบนบกนะครับ
ลงไป
เฮ
โอเคปลาหมึกน่าจะตา
สิ
้ยแรดหมุนแรดหมุน
ยนะน่าจะไม่รอดรู้สึกจะเลี้ยงไม่รอด
ลงไป
แหลม
ช้างหมุนแรดหมุนทีนี้
มีปลาดาวป่ะทุกคนปลาดาว
เอาไงดีวะคือ
สงสัยช้าง
อะไร
ปลาดาว
ติดสปิ
วะเนี่ย
ปลาดาวปลาดาว
นเนอร์
คือแล้วก็
ไม่มีแฮะ
ติด spinner ว่ะ
คือ
มีอะไรเกี่ยวกับปลาปะ
ของไงวะติด spinner ว่ะ
ใกล้เสร็จยังครับทุกคน
ใกล้เสร็จ
คือ
ยังเลยถ้วยก๋วยเตี๋ยวยัง
แล้ว
คือ
สร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย
ทำไมกันวะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ฮะ
มันเหมือนมันเหมือนถ้วยมันมันถ้วยน้ำจิ้มมากเลยเอ้ยถ้วยถ้วยก๋วยเตี๋ยวมาก
ไม่ทำแล้วไม่ใส่แล้ว
เป็นน้ำจิ้ม
ไม่มีฮัมฮัมแบก
เอ้ยรอนานแล้วเนี่ยตกปลารอแล้ว
ฮัมแบกวาน
เฮ้ยทำไมเขาสร้างเสร็จไวกันวะเป็นปุยมุ้ยเป็นปุยมุ้ย
นั่นสิ
โอเคนี่ปลาอะไรโอเคมีปลาสีดำๆด้วยอ่ะเอาไปเอาไป
เฮ้ยตกปลารอแล้ว เอ้ย
ชิวไปชิวไป
ไปอยู่กับเพื่อนนะ
เดี๋ยวแล้วน้องๆแบบขอกฟิวขอกฟิวเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮ้ยมึงจะ
อ่ะเมื่อกี้
ตายกันอย่างนี้ไม่ได้
ไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะว่าเสร็จไวเกิน
เฮ้ย อย่าเพิ่งตายกันโอ้
ไหนวะ
ไม่ไม่เหลือสักตัวมีปลา
นี่ไง
นี่ทุกคน
วาฬ
เรา
เรือเราเสร็จแล้วเย้
เฮ้ยพี่มีปลาวาฬด้วยเออนั่นแหละ Pirate
คือนี่อีกอันเขาเรียกว่าอะไร วะ
Pirate of the Caribbean
แก
แล้วเรือลำนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับเหลือเวลาสิบวิครับเก้าแปดเจ็ด
แล้วเสร็จแล้ว
หกห้านะเสร็จแล้วครับผมโอเคมา
นี่แหละ
เสร็จแล้ว
เรามาตรวจงานกันเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่ม
เย้
เราขึ้นมาข้างบนกันเลย
เริ่มเริ่มเริ่ม
โอเคไปที่ของพี่ก่อนเลยดีกว่าทุกคนมานี่นี่ของพี่เองนะครับ
อ่า
โอ
ผม
What the
้
นี่เป็น
โอ้
Pirate of the Caribbean นะครับผมเห็นปะ
What เอ้ยไม่ให้คะแนนเพราะว่าน้องน้องโลมาจะตาย
ช่างหัวมันครับผม
กัดปลาหมึกก็ตาย
โอ้
ก็
ไม่ไม่
ย
ตาย
สนใจครับแต่ว่ามีปลาวาฬรอด
โอ้หักคะแนนหักคะแนน
โอ้
เป็นไง
หักคะแนน
เสียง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 เยอะ มาก
Pirate of the Caribbean มีทั้งฉลามปลาวาฬ
โหอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นมีสัตว์สายพันธุ์อื่นเลย
นี่ เข้ามาดูในเรือได้ครับไม่โจทย์มันคือเรือไงเราต้องเน้นเรือดิเห็นปะ
เราจะพูดถึงปลาทำไมวะไหน
อืม อะไรวะเนี่ย
เห็นไหมมีปืนใหญ่ด้วยเห็นปะเนี่ยปืนใหญ่
อะไรวะเนี่ยปืนใหญ่แล้วเนี่ย
เฮ้ยปืนใหญ่วะปืนใหญ่
ไม่น่าใช่
โอเคทุกคนก็อย่าลืมโหวตนะว่าใครเป็นผู้ชนะเรามาดูอันต่อไปดีกว่านะครับผม
ไหนไม่เห็นยิงได้เลย บทอะไรยังดูไม่ครบเลย
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่
ไหน
เนี่ย
คือคนดูน่าจะรู้อะไรนี่นี่ของใครเนี่ยเรือตอก
ไหน
ของผมเอง
ต่อยเนี่ยอ๋ออ๋อ
ไหน
บอกแล้วมันไม่ใช่เรือพี่มันคือถ้วยก๋วยเตี๋ยว
เออดูก๋วยเตี๋ยว
หักคะแนนหัก
ผม
เรือ
คะแนนปิดโจปิดโจหักคะแนน
ตามก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
ไม่นะ
ไม่เพราะแค่เหมือนเฉย
อันนี้ของใครเนี่ยโอ้ยนี่มันถ้วยก๋วยเตี๋ยว
ของผมของผม
อุ้ย
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
มันจมน้ำปะเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียวเนี่ย
เอ้ย ใช
เราเรือต้องเรื่อต้องอยู่ในน้ำครับหักคะแนนครับผมอันนี้
ไม่มีน้ำใช่ไหม
วอตโอ้โ
เรือต้องอยู่ใน
เอ้ยดีนะ
ห
น้ำ
ที่ของเรามีน้ำ
ไหนวะดูหน่อยดิ
นี่มันคือตรรกะอะไรกัน
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรนั่งตกปลาไง
อะไรอะไร
อะไรพี่โจทย์ไหมพี่โจทย์ไหมถามว่าพี่โจทย์ไหมก็ไม่ก็เรือไง
หอยสร้างเรือ
เนี่ยโอ๊ะ โอ๊ยการทำอะไรเนี่ย
ๆอ่า
โอ้โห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 
การอย่ามายุ่ง โอ้โห
โอ้ย
ก็อย่าลืม
ทุกคนดูเอา
ทุกคนครับ
โหวต
นะคะ
ทำร้ายพี่การครับทำร้ายผลงานคนอื่น
นะครับว่าใครเป็นผู้ชนะสำหรับคลิปนี้ในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กับทุกคนด้วยนะครับผมทิ้งลิงก์ช่องไว้นะ
หักคะแนน โอ้โหดูดิทำตัว
เฮ้ย
จ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรื่องนี้มี